ท่านรองเกรียงศักดิ์ หัวหน้าสถานีตำรวจ เจ้าที่ของสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจภูธรน่าน เจ้าที่ตำรวจ หัวหน้าสถานีตำรวจ จัดขึ้นเพื่อเป็นสวัสดิการให้กับข้าราชการตำรวจ แล้วก็เป็นการลดค่าใช้จ่ายและเพิ่มรายได้ให้กับข้าราชการตำรวจและครอบครัว ได้นำสินค้าที่ผลิตเองในครอบครัวและผลผลิตจากโครงการตำรวจพันธุ์ดีมาจำหน่าย ให้กับเพื่อนข้าราชการตำรวจและประชาชนที่มาติดต่อราชการ เป็นการเพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้าและเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัวนะครับ ก่อนที่ผมจะมา มาเป็นผู้ว่าการนะครับผมก็ได้รับการประสานจากท่านผู้การท่านเดิมท่านผู้การมงคลแล้วก็ท่านผู้การอดุลว่า ในส่วนของตำรวจภูธรน่านได้มีการทำโครงการโครงกระสุกมานะครับแล้วก็ให้ดำเนินการโครงการนี้ต่อได้นะครับเราต้องต้องขอฝากขอบพระคุณผู้ที่ให้การสนับสนุน ก็คือ ท่านบรรทูลล่ำซำนะครับที่ได้สนับสนุนงบประมาณส่วนตัว นะครับ มาให้กับทางตำรวจภูธรน่านเนี่ยนะครับเป็น มันไม่พอนะครับแต่สิ่งที่สำคัญคือมีการต่อยอดให้กับทุกโรงพักนะครับแล้วก็เราก็ไปนำพัฒนาปรับปรุง ถึงแม้ในอนาคตนะครับหลังจากเอเปกเนี่ยนะครับก็จะมีการโยกย้ายนะครับมีการปรับเปลี่ยนหัวหน้าสถานี แต่แต่ในขณะที่ ถึงจุดนั้นกว่าจะถึงจุดนั้นมันก็มันก็ต้องใช้เวลา ไม่เกิดความรักนะครับเกิดความชิงชังนะครับเหมือนกับที่โรงพักที่จังหวัดเชียงรายที่ว่าเปลี่ยนไปนะครับก็ขอฝากขอขอเป็นกำลังใจให้ก็จะสนับสนุนนะครับเพราะเรามีทีมงานนะครับท่านรองเกียงศักดิ์ก็ทำกับข้าวอร่อยนะครับท่านรองนเรศก็บริหารจัดการ รวมถึงท่านรองนเรศก็ยังไปที่เกาะคานะครับไปทำที่เกาะคาผู้บัญชาการภาคห้าได้ทำโครงการนี้ที่เกาะคาจากรอบเกาะคา ปีนี้ก็จะไปที่ลงเกาะ นะครับแล้วก็ในส่วนของเรา นะครับให้ให้เรียบร้อย
มีสองอย่างนะแต่ว่านี่เป็นตัวอย่าง